สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้โห ครูนะคะเมื่อเช้าวุ่นมากเลยนะคะ ก็เลย ไม่ได้มาพาพวกเรานะคะ นั่งสมาธิตั้งโปรแกรมในช่วงเช้าเนาะ แต่วันนี้นะคะ ก็ยังไม่ลืมที่จะต้องทำหน้าที่นะคะ ภารกิจนะคะ ทำบุญนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ถึงแม้เวลามันจะเป็นเวลาที่หลายๆคนอาจจะกำลังทำงานอยู่เลิกงานนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูรู้สึกตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ย เอาจริงๆป่ะ ทุกวินาทีแม่งมีค่ามากเลยนะ ระหว่างที่เรากำลังมีชีวิตอยู่แล้วเราได้มาฟังคลิปเสียงครูเนี่ย คุณรู้ไหมคะว่าบางคนก็ได้เสียชีวิตไปละ ครูนะคะ เมื่อเช้านี้ค่ะ ครูได้ฟังเรื่องราวนะคะ ที่ ครูเป็นเจ้าภาพบวชพระนะคะ เผอิญว่า พระท่านเนี่ยคือบวชไม่สึกนะคะ บวชไม่สึกก็ประมาณเป็นเจ้าภาพบวชพระนะคะ ด้วยความตั้งใจ เผอิญเขาไม่มีทุนทรัพย์ในการบวชนะคะ ครูก็เลย รับเป็นเจ้าภาพให้ แล้วท่านก็บอกว่าท่านจะบวชไม่สึกนะคะ ครูก็รู้สึกว่า ปิติยินดีเนาะ ก็ตั้งใจที่จะทำอยู่แล้วนะคะ ใครบวชพระครูก็ตั้งใจที่จะเป็นเจ้าภาพให้ ถ้าคนนั้นเนี่ยตั้งใจที่จะบวชจริงๆนะคะ ครูก็รับเป็นเจ้าภาพให้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ปรากฏว่าก็น่าจะบวชประมาณ1ปีได้มั้งนะคะ ครูก็ไม่แน่ใจนะคะ ปรากฏว่าแม่ครูก็Facebook มาฮะ Messenger มาบอกแต่เช้าเลยว่า คนที่เราเคยบวชพระ ที่ท่านบอกว่าบวชไม่สึกอ่ะ ครูก็บอกว่าจ้ะ วันก่อนท่านเดินบิณฑบาตเนาะ แล้วก็ลื่นล้มนะคะ หัวแตก เขาเรียกนะ เส้นเลือดในสมองแตกนะ แล้วก็เสียชีวิตนะคะ ก็ยังอายุประมาณกับเดียวกันกับครูนะ ครูก็รู้สึกตกใจนะคะ แต่ก็มีสตินะคะ ก็ดูว่าหัวใจเราตื่นเต้นไหม หรือมีอารมณ์ความรู้สึกตกใจถึงขนาดช็อกซีนีมาหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ได้ถึงกับช็อกซีนีมานะคะ แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ย ทุกอย่างมันไม่แน่นอน นี่ขนาดบวชอยู่ในผ้าเหลืองนะ บนโลกเนี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า เป็นใคร เป็นคนจอมขลังขมังเวท คน ทุกคนนะคะ หนีไม่พ้นเลยก็คือกฎแห่งกรรมนะคะ ก็คือกฎแห่งการกระทำ แล้วก็กฎแห่งกาลเวลานะคะ ยังไงเราก็ต้องเจอนะคะ กับ ความตายอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเรามันมีความหมาย ให้เราได้สร้างสิ่งดีงามไปด้วยกัน วันนี้นะคะ ต่อให้ครูนอนตายคืนนี้ครูก็ไม่ได้รู้สึกว่าครูน่าเสียดายอะไรละ เพราะครูสร้างบารมีในการช่วยเหลือผู้คนมากนะคะ สิ่งหนึ่งที่ครูได้เรียนรู้นะคะ ใน ข่าวที่แม่ครูมาแจ้งก็คือการมรณสติที่ครูเองก็พาเราทุกคนนะคะจูนพลังตั้งแต่มา 29 วันแล้วไม่รวมที่นั่งหน้าเพจนะคะ ซึ่งครูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอหลีกหนีกันไม่พ้นแน่นอน วันนี้อย่าเพิ่งปลงสังขารค่ะ ถ้าเรายังเหลือเวลาใช้พลังให้สุดความสามารถ หนูเชื่อไหมว่าสถิติของคนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวคือเอาเวลาไปนั่งเมาส์มอยหอยสังนะฮะ ไปนินทาชาวบ้าน เรื่องราวลบๆประมาณ3ชั่วโมงโดยที่เขาไม่รู้ตัว จริงไหม เราเอาเวลาไปฉุยแฉะนะคะด้านที่มันไม่เกิดประโยชน์หลายชั่วโมงมาก ครูนะคะเวลาครูจะเลิกคุยเพราะครูสำเร็จไปแล้วนึกออกปะถ้าครูจะคุยก็ต้องแบบช่วยเหลือผู้คนได้นะคะแต่ถ้าคุยเพื่อจะให้นินทาคนอื่นไม่เอาอะค่ะนะคะมันเสียเวลานะคะเพราะว่า เรารู้ว่าเวลาเรามันถอยหลังอยู่จะสนุกปากแล้วลำบากผลลัพธ์ไม่ได้อย่างตอนนี้ครู มีผลลัพธ์แล้วอะค่ะครูยังรู้สึกว่าเวลาครูมีค่าเลยอะที่จะ แทนที่ตอนนี้ครูจะนอนพักนะคะแต่ครูก็เลือกที่จะไม่นอนพักนะคะครูคิดว่าเดี๋ยวเราก็ได้นอนพักอยู่ดีนะคะอยากจะให้ทุกคนได้รับ ข้อมูลดีๆมากกว่านะคะครูก็เลย ลุกขึ้นมานะคะให้กับพวกเราทุกคนจริงๆครูไม่จำเป็นที่จะต้องมาไลฟ์สดเพื่อตั้งโปรแกรมให้เราก็ได้นะคะเพราะพวกเราต้องมีสติในการตั้งโปรแกรมเองจริงป่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูรู้สึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของครูเลยเฮ้ยการทำความดีอ่ะ ถ้าเราจะนำคนทำความดีอ่ะทำไปเถอะเขาจะเรียนรู้หรือเปล่าเขาจะทำหรือเปล่ามันชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตเราเรามีหน้าที่ให้ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเขาจะฟังหรือเปล่าใครอยากฟังก็ฟังใครไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแต่วันนี้ถามตัวเองว่าเฮ้ยแล้วเราล่ะเลือกจะทำดีหรือจะพอแค่นี้ เห็นไหม ยิ่งเราได้ยินนะคะการสูญเสียชีวิตของใครมากเท่าไหร่ เรายิ่งรู้สึกว่าเรายิ่งต้องโถมทำบุญนะคะทำความดีมากเท่านั้นเลยนะคะรู้สึกว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีอะค่ะถ้าเราไม่เอามันไปต่อยอดสร้างคุณงามความดีนะคะมันก็จะสูญสิ้นไป กับตัวครูนี่แหละไปพร้อมกันนะคะแต่ถ้าครูลุกขึ้นมาสร้างคุณค่าส่งต่อสิ่งดีงามให้กับผู้คนวันหนึ่งที่ครูจากไปผู้คนยังเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ นะครูรู้ถึงเวลาที่มันอยู่เลยอะค่ะ วันนี้ใครหลายคนนะคะที่ครูรู้จักกำลังจะโฟกัสการเป็นผู้นำหลักล้านผู้นำหลักแสนจับเงินแสนจับเงินล้าน ทำไปด้วยความกดดัน ทำไปบ้างเมาท์มอยบ้าง นะคะโอกาสประสบความสำเร็จได้ไหม ได้แต่ว่าก็ยากนะฮะ ถ้าวันนี้เอาง่ายๆนะลูกคิดง่ายๆนะฮะวันที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิต8 เดือน ครูไม่มีเมาท์มอยหอยสังเลยนะฮะ กับคนอื่นที่มันเป็นเรื่องไร้สาระ ครูไม่สนว่าผู้นำครูจะเป็นใครหรือใครก็แล้วแต่สมมตินะฮะครูไปก๊อปปี้แบรนด์แบรนด์หนึ่งมานะคะก๊อปปี้การลงมือทำของเขาครูไม่สนว่าระหว่างทางเขาจะ ติฉินนินทาอะไรเคยเปล่าเพราะครูรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูมีหน้าที่ทำอย่างไรก็ได้ให้ครูถึงเป้าหมายไวที่สุดครูเอาเวลาทั้งหมดมาพัฒนาตัวครูครูเอาเวลาทั้งหมดนะคะมาใส่เกียร์หมาเลยนะคะวิ่งสุดตีนนะคะวิ่งสุดชีวิตนะคะในการลงมือทำครูทำเนื้องานนะคะในการสร้างแบรนด์เนี่ยเยอะมากจนปัจจุบันนี้พวกเราก็ยังเห็นว่าครูก็ไปดูที่หน้า Facebook พัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลได้นะทำจนเป็นลมหายใจทำจนรู้สึกว่าถ้าไม่ทำสิมันแปลกอ่ะ ครูลงมือทำค่อนข้างเยอะถึงเยอะมากนะคะครูจึงได้ผลลัพธ์ ครูไม่ใช่ดาราไม่ใช่เน็ตไอดอลที่โพสต์หนึ่งครั้งแล้วคนจะมาซื้อเลยครูอาศัยความถี่ที่ไม่ใช่แค่โพสต์อย่างเดียวค่ะแต่ครูอาศัยความถี่ในความรู้สึกรักจริงๆนะคะแล้วก็รู้เลยว่าสินค้าเรากำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คน มันเสียเวลามากเลยนะที่ครูจะเอาหูอันวิเศษของครูไว้นั่งฟังเขาเมากันสนุกปากหัวเราะแต่มันไม่มีผลลัพธ์อะ โอเคถึงเวลาเล่นเราเล่นถึงเวลาทำงานเราทำงานฮะแต่ถ้าครูยังไม่สำเร็จในงานครูไม่มีเวลาที่จะไปนั่งเมาส์มอยเรื่องคนอื่นนะฮะวันนี้คุณลองเช็คนะคะว่าระหว่างทางที่คุณกำลังจะเข้าสู่เป้าหมายคุณเผลอแวะ นินทา คุณเผลอแวะเมาส์มอยกับคนที่ คุณฟังแล้วคุณก็หมดพลังอะดูยังไงคะผลลัพธ์คุณมันถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถ้าวันนี้คุณมาอยู่ใกล้ครูแล้วคุณยังเลือกประสบความสำเร็จไม่ได้ครูบอกว่าเฮ้ยทำใจเถอะ คงไม่มีใครช่วยมึงได้คงต้องไปรักษาเยียวยาหัวใจตัวเองเอง คุณตอบตัวเองได้ค่ะว่าคุณทำกี่เปอร์เซ็นต์ เอาจริงๆไม่มีหรอกค่ะถ้าเจอครูสิตาแล้ว ความถี่ในความรู้สึกและความถี่ในการลงมือทำถ้าทำถึงยังไงเป้าก็ทะลุ เป้าทะลุฮะอาทิตย์นี้คุณอยากได้หลักล้านคุณจะได้หลักล้านอาทิตย์นี้คุณอยากได้หลักแสนคุณจะได้หลักแสนอาทิตย์นี้คุณอยากได้หลักหมื่นคุณจะได้หลักหมื่นอาทิตย์นี้คุณไม่ได้ตั้งเป้าคุณไม่ได้อะไรปกติมากค่ะปกติมากค่ะนะฮะโอเคไหมดังนั้นเวลาเป็นสิ่งมีค่ามากอย่าเผาผลาญเวลาเล่นๆนะคะเพราะรู้สึกสนุกปากวันนี้คุณหัวเราะพรุ่งนี้คุณอาจจะตายก็ได้ฮะ ใช้ทุกวินาทีให้มีความหมายด้วยความสุขความสนุกนะฮะระหว่างทำไปให้นึกถึงครอบครัวนะฮะว่าวันนี้เราส่งครอบครัวไปถึงฝั่งหรือยังครอบครัวเรามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือยังปู่ย่าตายายเรา มีที่นามีที่ไร่สำหรับเรือนตายเรียง เราได้เลี้ยงดูครอบครัวอย่างไรบ้าง นะถ้าทุกอย่างมัน perfect แล้วไม่ต้องพัฒนาตัวเองก็ได้นะคะ ทำได้เหมือนเดิมเลยนะคะดังนั้นวันนี้ครูถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วแล้วครูก็ประสบความสำเร็จเรียบร้อย ครูสามารถเกษียณตัวเองได้ตั้งแต่8เดือนนะคะโดยที่ครูไม่ต้องทำงานแล้วนะคะครูมี passive income นะคะทุกเดือนอยู่แล้วนะคะเพราะครูไม่ได้เอาเงินมาแค่สร้างแบรนด์นะคะครูสร้างธุรกิจครูมี passive life freedom life นะคะโดยที่ครูไม่ต้องทำงานแล้วครูเอาเงินไปทำงานให้ครูนะคะครูลงทุนอสังหาครูลงทุนเยอะมากนะคะครูมีเงินที่ครูไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างแบรนด์ขายคอร์สใดๆทั้งสิ้นนั่นจะเป็นเหตุผลที่เราจะเห็นครูสตา ขายคอร์สน้อยนะคะขายคอร์สน้อยมากนะคะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะครู บริหารเงินเป็นนั่นเองนะคะและครูใช้เวลาทุกนาทีให้มันคุ้มค่านะคะจึงอยากบอกพวกเราทุกคนค่ะ โอเคครูเชื่อว่าพวกเราจะมีสตินะคะในคลิปนี้มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกันนะสัก5นาที10นาทีนะคะใครไหวแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ โอเคนะคะ อนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคนนะ วันหนึ่งที่เราต้องจากกันไปจะคงเหลือไว้ซึ่งความดีนะคะ จงดำรงสติตัวเองรู้เท่าทันตัวเอง อารมณ์ตัวเองความคิดตัวเองนะนำพาตัวเองสู่พลังแห่งความสุข พลังแห่งความสำเร็จง่ายๆสบายๆด้วยรักจากใจจากครูสิตา ครูรักพวกเรานะคะ และเชื่อว่าพวกเราจะสำเร็จได้ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าครูค่ะ